สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องรากเหง้าของสองสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ในวัฒนธรรมป๊อปญี่ปุ่นนะครับ ก็คือมังงะกับอนิเมะ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะว่าต้นกำเนิดมันเอ่อซับซ้อนกว่าที่คิดนะคะ
ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลย ตั้งแต่ภาพวาดโบราณศิลปะดั้งเดิม แล้วก็เอ่ออิทธิพลจากตะวันตกจนถึงยุคใหม่ ๆ เลย
ค่ะ เราจะพาไปดูกันว่า เอ๊ะ ศิลปะสองแขนงเนี่ยมันค่อยๆ พัฒนามายังไง มีจุดเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะคะ ที่ทำให้ดังไปทั่วโลกแบบทุกวันนี้
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มที่มังงะอันก่อนเลยดีไหมครับ ทุกวันนี้พอพูดถึงมังงะ เราก็นึกถึงหนังสือการ์ตูนช่องๆ เนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วคำว่ามังงะเนี่ย ความหมายดั้งเดิมมันเออไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มันแปลว่าภาพตามอารมณ์ หรือบางทีก็ภาพล้อเลียน
อ๋อ ภาพตามอารมณ์ ซึ่งมันก็สะท้อนถึงรากที่เก่าแก่กว่านั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ถ้าเราย้อนไปไกลมาก ๆ เลยนะ ศตวรรษที่ สิบสอง นู่นเลย จะมีสิ่งที่เรียกว่าโชจูจินบุตสึกิกะ
โชจู อะไรนะครับ
โชจูจินบุตสึกิกะค่ะ เป็นมวลภาพวาดโบราณเลย รูปสัตว์ต่างๆ ทำท่าทางเอ่อเหมือนคนเลยค่ะ
อ๋อ
ลายเส้นอาจจะดูง่าย ๆนะคะ แต่มันคือการเล่าเรื่องด้วยภาพ ซึ่งนี่แหละค่ะ คือแก่นของมังงะเลย
ครับผม จากมวลภาพโบราณกระโดดมาที่ยุคเอโดะหน่อยไหมครับ ช่วงนั้นมีอุคิโยเอะที่ดังมาก
ใช่เลยค่ะ ยุคเอโดะนี่สำคัญมาก ศิลปะภาพพิมพ์แกะไม้หรืออุคิโยเอะเนี่ยเฟื่องฟูมาก แล้วก็มีศิลปินคนสำคัญอย่างคัตสึชิกะโฮคุไซ
ๆ อ๋อ คนที่วาดภาพคลื่นยักษ์นั้นใช่ไหมครับ
คนเดียวกันเลยค่ะ เขามีผลงานชื่อโฮคุไซมังงะด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้แหละที่ทำให้คำว่ามังงะมันเริ่มแพร่หลายในความหมายที่เอ่อใกล้เคียงกับการ์ตูนมากขึ้น
ครับ แล้วเหมือนจะมีหนังสือภาพอีกแบบด้วยใช่ไหมครับ ในยุคเดียวกัน
มีค่ะ มีค่ะ เรียกว่าคิบิโอชิ เป็นเหมือนหนังสือภาพสำหรับผู้ใหญ่ยุคแรก ๆ เลย เนื้อหาก็เริ่มซับซ้อน มีล้อเลียนสังคม การเมืองอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
หรือเปล่าครับที่มีอิทธิพลตะวันตกเข้ามา
ใช่เลยค่ะ ช่วงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก คือพอหลังสงครามเนี่ย สื่อมันมีเสรีภาพมากขึ้น แล้วก็มีการรับเอาศิลปะ เทคนิคการเล่าเรื่องแบบตะวันตกเข้ามาผสมผสาน
แล้วก็มีบุคคลสำคัญที่เราต้องพูดถึงเลยคือเทสึกะโอซามุ
แน่นอนค่ะ ขาดไม่ได้เลย บิดาแห่งมังงะยุคใหม่
เขาทำอะไรที่มันเอ่อแตกต่างจากเดิมเหรอครับ ถึงได้ยกย่องกันขนาดนั้น
คือเทสึกะเนี่ยเขาได้รับอิทธิพลจากดิสนีย์นะคะ พวกการ์ตูนฝรั่ง แต่เขาไม่ได้ลอกมาเฉยๆ
ครับ
เขาเอามาปรับมาสร้างเป็นสไตล์ของตัวเองเลย ตัวละครเขาจะดูมีชีวิตชีวา มีมิติทางอารมณ์มากขึ้น แล้วก็เรื่องการจัดช่องภาพ การเล่าเรื่องเนี่ยเขาใช้เทคนิคเหมือนภาพยนตร์เลยค่ะทำให้มันดูเคลื่อนไหวมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเอาเทคนิคหนังมาใส่ในการ์ตูนช่อง
มาก วางรากฐานให้มังงะยุคใหม่เลยจริง ๆ
สุดยอดเลยครับ จากมังงะแล้วทีนี้มาดูฝั่งภาพเคลื่อนไหวหรืออนิเมะบ้างดีกว่าครับ อันนี้เส้นทางเป็นไงบ้างครับคำว่าอนิเมะนี่ก็คือมาจากแอนิเมชันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาจากแอนิเมชันของฝรั่งนั่นแหละ แต่ว่าในญี่ปุ่นเนี่ยคำว่าอนิเมะเขาจะหมายถึงแอนิเมชันทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะชาติไหนทำ
อ้าวเหรอครับ ผมนึกว่าใช้เรียกเฉพาะของญี่ปุ่น
<laughs> อันนั้นเป็นความหมายนอกญี่ปุ่นค่ะ แต่ในญี่ปุ่นเองคือรวมหมดเลย จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของอนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยเอ่อต้องย้อนไปต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เลยนะคะ
โอ้โห เก่าเหมือนกันนะ
เก่ามากค่ะ มีการเจอฟิล์มสั้นๆ ไม่กี่วิชื่อคัตสึโดชาชิน ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ไม่รู้ใครสร้างด้วยซ้ำ แล้วก็มีคนยุคบุกเบิกอย่างคุณโอเทนชิโมกาวะทำเรื่องอิโมกาวะมุกโซเฮนคันบันโนมากิ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด อันนี้ถือเป็นเรื่องแรก ๆ ที่ได้ฉายในโรงหนังเลยค่ะ
น่าทึ่งมากครับ แล้วก็มีช่วงที่เอ่อถูกใช้ในทางการเมืองด้วยใช่ไหมครับ ช่วงสงคราม
ใช่ค่ะ อันเนี้ยก็น่าสนใจ คือช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย มีการสร้างอนิเมะเพื่อโฆษณาชวนเชื่อด้วย อย่างเรื่องยาวเรื่องแรกเลย โมโมทาโร่อุมิโนชินเป ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ สร้างโดยกองทัพเรือเลยนะ
ครับผม แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่ทำให้อนิเมะบูมขึ้นมาเป็นอุตสาหกรรมบันเทิง ก็คือหลังสงครามเหมือนกัน แล้วก็คนเดิมอีกแล้วเทสุกะโอซามุ
คนนี้เขาสุดยอดจริง ๆ ค่ะ มีบทบาทสำคัญทั้งสองวงการเลย พอหลังสงครามเนี่ยเขาก็มาตั้งสตูดิโอของตัวเองชื่อ Mushi Productions
ครับ
แล้วก็สร้างอะตอมเจ้าหนูปรมาณูฉบับทีวีซีรีส์ออกฉายปี หนึ่งเก้าหกสาม นี่คือเรื่องสำคัญเลย
ที่สำคัญนี่คือมันเป็นการ์ตูนทีวีเรื่องแรกๆเหรอครับ หรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ เป็นซีรีส์อนิเมะทางทีวีเรื่องแรก ๆ ที่ประสบความสำเร็จมาก แต่สิ่งที่มันปฏิวัติวงการจริง ๆ คือเทคนิคที่เขาใช้ค่ะ เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า limited animation
Limited Animation คือยังไงครับ
ก็คือเอ่อเขาลดจำนวนเฟรมภาพต่อวินาทีลง ไม่ได้วาดทุกการเคลื่อนไหวแบบละเอียดเหมือนดิสนีย์สมัยนั้นนะคะ แต่จะเน้นไปที่การแสดงอารมณ์ทางสีหน้า หรือใช้ภาพนิ่งเลื่อนๆเอาบ้าง
อ๋อ เพื่อประหยัดเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ประหยัดทั้งเงินทั้งเวลาทั้งให้ผลิตอนิเมะป้อนทีวีได้ทัน แล้วเทคนิคเนี้ยล่ะค่ะ ที่กลายเป็นมาตรฐานเป็นสไตล์ของอนิเมะญี่ปุ่นส่วนใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้เลย
เข้าใจแล้วครับ เป็นการปรับตัวทางเทคนิคที่ฉลาดมาก ทำให้ผลิตได้เยอะขึ้นจนดังในญี่ปุ่น แล้วก็ค่อยๆ ดังไปทั่วโลก
ใช่เลยค่ะ ช่วงยุค แปดสิบ ก็บูมในญี่ปุ่นมากๆ แล้วพอ เก้าสิบ เข้า สองพัน นี่ก็คือกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกแล้วค่ะ
สรุปแล้วทั้งมังงะและอนิเมะนี่ คือไม่ได้มีจุดกำเนิดปุ๊บปั๊บ แต่เป็นวิวัฒนาการที่ เอ่อยาวนานมาก มีการผสมผสานกันระหว่างศิลปะดั้งเดิมของญี่ปุ่น กับอิทธิพลเทคนิคใหม่ๆจากตะวันตก
ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เทสกะโอซามุคือบุคคลสำคัญจริง ๆ ที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อม เป็นคนผลักดันให้ทั้งสองวงการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่
ครับ เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ จากภาพวาดบนม้วนกระดาษเมื่อหลายร้อยปีก่อน กลายมาเป็นสื่อบันเทิงที่ทรงอิทธิพลไปทั่วโลกได้ขนาดนี้
ค่ะ แล้วก็อาจจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นะคะว่า การที่แอนิเมชันเคยถูกใช้เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อในอดีตเนี่ย มันสะท้อนมุมมองต่อพลังของสื่อบันเทิงในสายตาของผู้มีอำนาจณตอนนั้น ได้อย่างไรบ้าง